เป็นตัวอ่ะ ไหนอะ อันนี้มันก็จะปิดสิครับ มันอ๋อ อันนี้คือเสียงดังไปไหมครับ นี่นะ โอเคนะไม่ผมพูดกับกล้องโอเคไหม โอเค อ่าทุกคนอาจจะคิดถึงหน้าผมนะครับเดี๋ยวผมจะเอานี้มาแทนหน้าผมก่อนนะ นี่นะฮะ นี่ เผื่อใครแบบเอ้ยเห็นแต่ครึ่งตัวไม่เห็นหน้าพี่วินเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ ดูนี้ไปก่อน ได้นะฮะ เอ่อ Are you in your house? No, I'm at my condo ครับ Not in my house. เอ่อ ฮะ น้ำยังไม่เดือดเลยมัน น้ำไม่เดือดนี่คือต้มเส้นได้ไหมครับ คือต้องรอน้ำเดือดก่อนผมทำถูกนะ เฮ้ยทำไมกินไม่ไหม้วะ มันไหม้อะไรอะ ฮะ ผมเปิดถูกอันป่ะวะ นี่ ถูกปะเนี่ย ถูกเนาะ แล้วทำไมไม่ร้อนนะ อ๋อเริ่มอุ่นแล้วเริ่มอุ่นช้านิดนึงเตาผมมันโบราณไปแล้ว เดี๋ยวเราจะแกะอันนี้ก่อน อ่ะ ไม่เห็นหน้าผมด้วย ผมเอาเก้าอี้มานั่งเลย นี่ ระหว่างรอนี้ผมก็จะ อ่านคอมเมนต์ไปนะฮะ เขียนวิทยานิพนธ์เสร็จหรือยังนะครับยังไม่เสร็จเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันอะไรนะ วันวันจันทร์หรือวันอังคารเนี่ยต้องส่งแล้วต้อง present ให้อาจารย์ดูนะฮะ เอาเก้าอี้มานั่งไหมลูกครับเอาเก้าอี้มาแล้วครับ ผม เอ่อ โอ้โหคนดูแปดหมื่นเจ็ด มันเยอะไปไหมครับ ใส่ใส่มาม่าเลยเหรอครับ ใส่เลยเหรอฮะอันอันนี้มันคือเดือดหรือยังนะครับ ฮะ อุ้ย เฮ้ยมันเริ่มมีควันนะทุกคน อันนี้คือเดือดหรือยังเดือด เดือด เดือดมันต้องปุดๆใช่ไหม นะเราจะรอเดือดก่อนแล้วเราจะใส่นะฮะ พี่วินไปไลฟ์กันแหมไม่บอก คอนโดตัวเองปะเนี่ยใช่สิครับ How's your quarantine ใช่ไหมครับเอ่อ pretty good I think มันจะพุ่งๆถ้าเดือดถูกต้องครับ โถใครๆก็รู้ อ้าวทำไมบางคนบอกให้ใส่มาม่าเลยอะสรุปมันต้องเดือดก่อนปะเนี่ย ยังไม่เดือดค่ะโอเคครับยังต้อง ไข่ใส่เลยเหรอครับ ใช่เหรอ จริงเหรอ ไข่มันต้องใส่ ใส่ไข่เค็มลงไปได้ไหม ใส่ไข่เค็มต้มนี่มันจะเป็นยังไงอะมีใครเคยลองกินแล้วเดี๋ยววันนี้ทำให้ดูดีกว่าไข่เค็มต้ม ทำอะไรนะระหว่างรอ มีใครมีคำถามอะไรไหมฮะถามเข้ามาได้เลยนะครับ น่ารักจ้าขอบคุณนะครับ อ่า มันจะปุดๆถ้าเดือดแล้วใช่ครับอันนี้คือปุดหรือยังครับ เฮ้ยนี่คือปุดยังเนี่ย ช่วยดูหน่อยฮะ ว่านี่คือปุดหรือยัง นี่นะฮะปุดหรือยังนะฮะ ถ้าปุดแล้วบอกผมหน่อยนะฮะผมจะได้ใส่เส้น ชุบ อ่ามีคนบอกว่าใส่เส้นเลยนะครับจัดไป อย่าให้เสียเวลาในการกินของผม เอ่ออะไรอะ พร้อมแล้วครับโอ้โห เดือดเดือดเดือด ปุ๊บ อ๋อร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 อมือไม่ลงอ่ะ อุ้ย หก อันนี้คือใส่เข้าไปได้เนาะ ชึบ ชึบ ทำอะไรต่อครับทุกคน ปิดฝานะครับ ลืมไปเลย ฟรุป ว่าไงกันบ้างนะฮะ Introduce yourself by using Chinese. OK，大家好，我是林汉洲，我的泰文的名字是 Win นะครับ เหมือนเก่งเนาะ พูดได้แค่นี้แหละ เอออะไรอะไร เฮ้ย โห มันรุนแรงเกินไปละ ไม่ไหวละ อุ้ยเออ ฟุบ ได้อะ เฮ้ย ได้แล้ว นะฮะวินไม่ไม่ค่อยชอบกินเส้นแบบนิ่มมากเท่าไหร่ ต้องแบบว่า กรอบๆนิดนึง นี่อันนี้ได้ละเราเอาเส้นขึ้นมาก่อน เพราะว่ามันจะเป็นแบบแห้ง แล้วเราจะใส่ อะไรอีกอะ ใส่อะไรนะ อ๋อ ใส่พวกเนื้อไง นี่ไง เก่งวะแค่เส้นก็น่ากินขนาดนี้ละ เนี่ยถ้าไม่ใช่เชฟทำไม่ได้นะเนี่ย แล้วเครื่องนะครับ เครื่องเรา เครื่องเราค่อยใส่ดีกว่า เราใส่ นี่เราเตรียมวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้วก็คือ กุ้งนั่นเอง เราจะใส่กุ้งเข้าไปทีละชิ้น ฟุบ อุ้ย เรียบร้อย สุกแล้วเหรอ เฮ้ย เร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ส้มแล้วอะสุกยังเหรอ สุกยังไง น่าจะยัง ต้องสุกนะครับ เพราะว่า บางคนอาจจะไม่รู้แต่ว่าความจริงแล้ววินแพ้กุ้งดิบนะครับ วินต้องกินกุ้งที่สุกอย่างเดียว กุ้งดิบไม่ได้ ปิดฝาด้วยนะครับ อย่าลืมปิดฝานะฮะ มีคนบอกเก่งที่สุดเลย <laughs> ธรรมดาธรรมดา สุกแล้วพ่อครัวสุกอ่ะสุกแล้วเหรอ หมายถึงอะไรเส้นหรืออะไรเนี่ย เส้นหรือกุ้ง แล้วไงต่อ คือเนื้อเราใส่เข้าไปพร้อมกับกุ้งเลยนะใช่ไหมฮะ มันจะไม่ทะเลาะกันใช่ไหมฮะ เราใส่เข้าไปเลย ใช่ป่ะ ใช่เหรอ ใช่ไม่ใช่ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว อุ้ย โอ้ ครัวค่อนข้างเลอะเทอะแล้วนะฮะตอนนี้ คือถ้าคุณแม่ผมดูอยู่เนี่ย คุณแม่ก็อาจจะว่าผมอยู่ได้นะฮะว่าทำไมทำครัวเลอะเทอะอย่างนี้ลูก ผมขอทำความสะอาดครัวเล็กน้อยนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณแม่อาจจะเข้ามาในไลฟ์ตอนนี้แล้วมาว่าผมได้ว่า วิน ทำไมทำครัวเลอะขนาดนี้ กุ้งน่าจะเฮ้ยกุ้งสุกยังอะ ฮะ จริงเหรอ มันดูใสๆ อันนี้คือสุกยังครับทุกคน เพราะว่าผมกินกุ้งดิบไม่ได้นะครับผมแพ้กุ้งดิบ สุกยัง ไม่รู้ผมลวกไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับมา จะได้ make sure ว่ามันสุกจริงๆ แล้วสำหรับใครที่อยากเข้าไปพูดคุยนะฮะเข้าไปคุยกันได้ที่ hashtag live at lunch x win นะครับ อ่ะ ที่ใส่เนื้อกระต่ายใช่ไหม ไม่ใช่ เนื้อวัวครับผม ใครเขาจะกินกระต่ายกัน <laughs> เอากุ้งขึ้น จริงเหรอ กุ้ง กุ้งออกได้แล้วเหรอ สุกแล้วเหรอ กุ้งนี่คือสุกแล้วเหรอ เอาความจริงอย่าโกหกนะ ไม่ได้เลย กุ้งไม่ได้เลยนะ เฮ้ย ความจริงเนื้อเราควรเอาขึ้นแล้วนะ ไม่งั้นเนื้อมันจะแข็ง แต่ไม่ทันละ แข็งแล้ว สุกแล้วแหละ โอ้โห กุ้งจะเยอะอะไรขนาดนี้ มันเยอะไปเปล่า ใส่ชามนี้ดีกว่า นี่ ชามนี้นะฮะ ว้าว หยิบเอาแล้วกัน โอเค กุ้งออกนิดนึงดีกว่า เนื้อนี่ โอ้โห เนื้อแข็งแล้วอะ ตายแล้ว ทำไงดีเนี่ย ผมว่า ผมต้องกินสองซองแล้วแหละเพราะว่า วัตถุดิบมันเหลือเยอะเกินเงี้ยมันเสียดายของไงความจริงผมไม่อยากกินเยอะเลยนะเนี่ย โอ้ มันทำให้ผมกินเยอะอีกแล้ว นี่อุตส่าห์จะกินน้อยๆอ่ะปกติก็กินน้อยอยู่แล้วนะเนี่ย อ่า ยังไงต่อเลยทีนี้อ่ะปิดก่อน แต่ความจริงนี่น้ำซุปนี่น่าน่าทานเหมือนกันนะฮะเป็นน้ำซุปเนื้อกุ้ง อ่าอูมามิ ใส่เครื่องปรุง แต่ขอหั่นหั่นหางกุ้งออกก่อนได้ไหม จะได้กินง่ายๆหน่อย อ่าโห เดี๋ยวจะมาสอนวิธีหั่นกุ้ง ทุกคนเรียกผมว่าเชฟวินเดี๋ยวนี้ ผมไม่ใช่น้องกระตุยธรรมดาต่อไปแล้วผมเป็นเชฟแล้วตอนนี้ นี่นะครับ นี่ เนี่ยบางคนอาจจะแบบ หั่นแล้วแบบหั่นแล้วเหลือหางไม่ได้นะฮะเราต้องหั่นตั้งแต่ปลายหางนะฮะเราจะได้เนื้อส่วนที่มันแบบว่าอยู่ตรงหางออกมาด้วย นี่แม่ผมสอนมา เรียบร้อย เราควรกินเป็นกุ้งสับนะ โอ้ย คนดูเก้าหมื่นสอง บ้าไปแล้ว ดูผมหั่นกุ้งนี่นะ นี่ แป๊บนึงนะครับ มีใครเม้นอะไรมาบ้างเนี่ย The shrimp looks really delicious. Thank you นะครับ I'm a chef now นะฮะ Call me chef นะฮะ กินเป็นตัวเถอะเอา ไม่ทันแล้วอ่ะ ไม่ทันแล้วแม่ หนูหั่นไปหมดแล้ว ชุบชุบชุบ ตอนนี้กินอะไรกันอยู่ครับ ส่งมาอวดกันได้นะฮะ ส่งมาอวดกันใน แฮชแท็ก LiveAtLunchxWin นะครับ แบบกล้องขึ้นซะหน่อย ยังไงต่อ อ่ะเดี๋ยวเผื่อไม่รู้ว่าผมกำลังทำ มาม่ายี่ห้ออะไร จัดไป โอเคนะ อ่ะต่อไปนะครับ เอาช้อนก่อน ร้อนแล้วเหนื่อยแล้วเนี่ย เอ่อครึ่งชั่วโมงแล้วได้กิน <laughs> จริงเหรอทำไปครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ ดูเร็วมากเลย อ๋อ ผมลืมไปว่าผมทำเมนู ห่อไข่นี่หว่า ลืมละ ตายละ เหลือ อุ๊ย แล้วอันนี้ใส่ยังอ่ะ ใส่ไปก็ฮะ ใส่เลยแล้วก็คลุก โอ้ย ไข่เค็มของโปรด ของโปรดหนูเอง เดี๋ยวเราคลุกก่อนนะฮะลืมทำไข่ไป ไม่ทำละเออ ไม่ทันไรแล้วเนี่ย กดจะทำเสร็จนี่ก็ล่อไปบ่ายสองแล้วนะฮะ ทุกคนจะรอดูผมทำเสร็จนะ โหแล้วเราควรจะใช้กระทะขนาดไหนดีครับ ตายแล้ว ไข่มันควรจะ นี่นี่ <laughs> ผมมีสองไซส์อ่ะทุกคน ทุกคนช่วยโหวตมาหน่อยครับผมควรทำไข่กับกระทะไหน ฮะ ดูจากขนาดปุ๊บอ่าอันนี้น่าจะห่อได้พอดีเท่านี้ อันนี้ก็ห่อได้นะ แต่มันน่าจะทุบขึ้นมาได้อ่าใหญ่ไว้ใหญ่ไว้ก่อน ทำมันใหญ่ไว้ก่อน ปึ๊บ เฮ้ยทำไมนี้มันยังต้มอยู่อีกอะมันปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ Next โอ้ ฉันมาทำอะไรที่นี่ เจียวไข่ก่อน โหเหม็นอะไรกันนะ Um, the food is getting cold, I know, yeah. Have to be quick. เจียวไข่ฮะ เราจะมาเจียวไข่แบบ professional กัน นี่ ฝึกมาตั้งแต่เด็ก เราควรจะใส่อะไรนะ ใส่ซีอิ๊วอะไรนะ อ่าใส่ตรงนี้ดีกว่า ชิป เฮ้ยฝา หายละ จบเลย อดกินละ ฝามันล็อก ทำที่เปิดหลุด จบ ชีวิต ร้อนยัง ใส่น้ำมันแป๊บนึง ฟุบอ๋อ ตีไข่ไม่ใช่เจียวไข่ อะ แปลว่าอะไรวะ พี่วินไม่ อ๋ออะไรนะคลุกมาม่าก่อนใส่น้ำมันรอ โอเคครับ ใส่น้ำมันรอเรียบร้อย ฟุบ โอ้ท่าทางลีลาได้ ระหว่างรอน้ำมันร้อนนะครับ เราก็ มาคุยกันดีกว่า คนมาม่าก่อนไหมวิน โอ้ลืมไปเลยนะฮะ เฮ้ยเราควรจะใส่แบบน้ำนิดนึงนะ จะได้ เฮ้ยร้อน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  ไปเลย อ่ะ เรียบร้อย ไม่ไหวแล้วขอชิมก่อน อืม อร่อย จะบ่ายแล้วเหรอครับ อืมไม่เสร็จเลย ทัพพี เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรทัพพีป่ะ ร้อนอย่างวะ ร้อนแล้วล่ะ เทลงไปเลยเหรอ อู้ มาแล้วครับผม เราต้องทำให้บางที่สุดนะครับ เพื่อเราจะสามารถห่อได้ เนี่ยแม่ผมสอนมาเมื่อคืนนี่เอง ผมกำลังฝึกอยู่ จบ จบแล้วเนี่ยชีวิตคุณเนี่ยจบแล้ว อึ๊บ มันติดกระทะ ทำไงอ่ะ แล้วเราจะพับยังไงอ่ะ หรือเราต้องเราต้องแบบพลิกเหมือนเชฟที่แบบ พลิกขึ้นมา อดกิน ตกหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยังอ่ะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งห่อดิ เออโอ้โห โอ้มันอันนี้มันยากจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เริ่มกระจายตัว โอ้โห บางเฉียบ ไม่ใช่เชฟที่ทำไม่ได้นะฮะผมบอกเลย ปิดไฟก่อน ยังไงทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อ น้ำมันน้อยเกินเหรอจริงเหรอไม่จริงหรอกผมชอบกินน้ำมันน้อยๆเดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวจะอ้วนเหมือนสมัยเด็กๆนะครับ ก่อนอื่นนะฮะเราต้องเอาไข่วางไว้เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งพับดิ มันพับไปแล้วอ่ะ นี่โอ้โห เก่งมากทุกคนผมเก่งปะ ผมว่าผมเก่งนะ ได้เวลา ผมว่าไข่มันเล็กไปว่ะมันจะพับยังไงอะ แต่ว่ามันต้องใส่มาม่าแบบแค่ครึ่งเดียวบอกว่ามันถึงจะพับสวยๆได้ เดี๋ยวนะ นี่อ่ะอย่างนี้เครื่องมันก็จะเหลือสิครับ อืม อืม เครื่องเหลือไม่ใช่ปัญหา เป็นไง พอได้ไหม ทีนี้เราจะพับแล้วนะ ถึงขั้นตอนยากแล้ว นั่นไงขาดว่าแล้วเชียว มันบางเกินไป มัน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 เยอะเกินไปนิดนึงต้องออก ต้องออก นี่ แล้วเราจะล็อกมันยังไงมันไม่อยู่อ่ะ อืมห่อแล้ว ห่อแล้วนะครับ เนาะ ได้แล้วเนาะ ได้แล้วมั้ง ได้แล้วแหละ เลอะเทอะแล้วขอให้แม่ยังไม่ได้ดูอยู่นะครับผมต้องรีบเคลียร์ก่อนแม่ผมจะเห็น ปิดแล้วนะครับปิดเตาเรียบร้อยปิดนี้ อันนี้ ก็จะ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 ตกแต่ง นั่นนั่นนั่นตาจานให้น่ากินกว่านี้ ผมเช็ดก่อน ปราณีต งานปราณีต เขาจัดกันยังไงเนาะ ชึบ มีคอมเมนต์บอกให้ผมรีบหน่อยนะครับ เพราะว่า ผมใช้เวลาไป โอ้โหสี่สิบห้านาทีกับการทำอะไรก็ไม่รู้ ชีวิต เหมาะกับการเป็นเชฟ ไม่ผิดหวัง โอ้โห น่ากินจริง นายยังไม่ได้แกะ ลืมแกะ นี่นะครับ อู้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาหั่นแนวนี้หรือว่า แนวนี้วะ โอเค อันนี้อะไรเนาะ อุ้ย โอ้สวยงาม ตามท้องเรื่อง โอ้โห ใช้เวลาไปทั้งหมด สามชั่วโมงกับสิบสองนาทีไม่ใช่ สุดยอด